ไปติดตามกันที่ข่าวนี้ค่ะ เราไปต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่นะคะที่ป่าเหนืออ่างเก็บน้ำทุ่งศาลาจังหวัดราชบุรี หลังจากที่ถูกบุกรุกถึง 3,000 ไร่เลยทีเดียวค่ะนายสุเทพ โกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่บริเวณป่าเหนืออ่างเก็บน้ำทุ่งศาลาหมู่ที่ 4 ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหลังจากที่มีนายทุนจ้างเข้าไปแผ้วถางและจับจองที่ดินมากกว่า 3,000 ไร่ ซึ่งมีทั้งที่ขออนุญาตใช้ในการทำประโยชน์ทำการเกษตรแต่รุกไปมากกว่าที่ขออนุญาตไว้และยังไม่ได้ทำการขออนุญาตทั้งนี้จากการเข้าไปตรวจสอบพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ในเขตพื้นที่ราชพัสดุในการดูแลของกรมการทหารช่างแต่กลับถูกแผ้วถางและปลูกพืชโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันแทนป่าปัจจุบันพบว่ามีการบุกรุกไปจำนวนทั้งสิ้นหลายพันไร่และมีการทำประตูรั้วกั้นแนวเขตมีการล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาสำหรับพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีการแบ่งทั้งหมด 5 โซน โดยมีการยื่นหนังสือขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินจากกรมธนารักษ์แล้วทั้งหมด 3 โซน แต่กลับแผ้วถางพื้นที่ป่าเกินกว่าที่ขออนุญาต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นได้เตรียมทำเรื่องขอเพิกถอนในที่ดินที่ขออนุญาตทั้งหมด โดยได้ทำการให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาดำเนินการตรวจยึดและสืบหาว่าใครเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของ เพื่อตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ถือครองอีกครั้งว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่ส่วนพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการขออนุญาตนั้นก็จะมีการแผ้วถางนำร่องไปก่อน ส่วนต้นไม้ที่มีอยู่ก็จะใช้แรงงานช้างที่นำไปเลี้ยงไว้ชักลากไม้ออกมา ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินคดีกับนายทุนที่บุกรุกที่ป่าต่อไป
ให้ความสำคัญในการนำเสนอ ข้อมูลโดยตลอดนะครับ
เนี่ยถ้าไฟมันไหม้ผม